สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทาง 4 ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานให้ 9 กับ 6 นะครับผลที่ออกเนาะ068 กับ 48 ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 68 ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนฮานอยปกติให้ 3 กับ 4 ผลที่ออก 943 กับ 13 ท่านใดรูดที่ 3 เนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆแล้วก็ของเราเข้าไปเต็มๆเนาะ3 กับ 4 มาคู่กันเลยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมก็ถือว่า 2 รอบนี้มาเด้งๆนะครับ ส่วนฮานอย VIP กับพัฒนานะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะ VIP ให้ 9 กับ 3 ผลที่ออก 70451 นะครับอันนี้หลุดไป พัฒนาให้ 0 กับ 4 ผลที่ออก 35257 อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับ มา 2 หลุด 2 นะครับแนวทางเมื่อวาน ส่วนในวันนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับพี่ๆ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 7 นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข 7 04 06 09 74 76 79นะครับ3ตัว 3ตัว076นะครับ เมื่อวานนี้68เนาะวันนี้ขอให้มานะครับ ขอให้มา76ฮานอยพัฒนาฮานอยปกตินะครับจะไปพัฒนาแล้วนะครับ ฮานอยปกติ ผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 5 นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข 5 52 54 59 62 64 69 3ตัว654นะครับ52 69นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนา VIP นะครับให้ไปที่เลข 3 กับเลข 9 เนาะได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ3 กับ 9 90 91 91 94 30 31 34 3 ตัว 394 นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาผมให้ไปที่เลข 7 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 71 72 72 77 12 15 16 3 ตัว 172 นะครับ นะครับผมแนวทาง 4 ฮานอยของเรานะครับวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับตุลาคม 2568 นะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีที่เข้ามาติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ